ว่าข้าพระศรีอริยเมตไตร
ทหารบุกตรวจสวนธรรมชาวศรีวิไล ผู้ว่าสั่งห้ามจัดกิจกรรม นางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเตือนอย่าหลงเชื่อผู้ประกาศตนเป็นศาสดาผู้นำจิตวิญญาณพระศรีอริยเมตไตรพร้อมกำชับให้ฝ่ายข่าวกรองกอรมนเข้าไปดำเนินการไม่อนุญาตให้กลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆจากกรณีที่นายกุศลศรีอารยวงศาอดีตสสสุโขทัยประกาศตนว่าเป็นพระกุศลศรีละอริยเมตไตรเป็นศาสดาองค์สุดท้ายจะมาขอช่วยให้ทุกคนบนโลกรอดรวมทั้งมีประชาชนเชื่อกันจำนวนมากจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมโซเชียลเป็นจำนวนมากนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาพันตำรวจเอกปริศสุคันธศรีรองผบกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพูได้นำกำลังกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพูลงพื้นที่สวนธรรมชาวศรีวิไลณอำเภอเมืองหนองบัวลำพูเพื่อตรวจสอบสถานที่ซึ่งพบว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวมีห้องนอนเดียวติดพื้นดินยังก่อสร้างไม่เสร็จส่วนบริเวณข้างบ้านได้มีการกางเต็นท์สองข้างทางไว้รองรับผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมใช้พื้นที่ด้านข้างบ้านเป็นที่ตั้งพระพุทธรูปส่วนบริเวณหลังบ้านมีห้องน้ำร่วมสิบห้องพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีบ้านอยู่ด้านข้างเพียงหลังเดียวเป็นสภาพโล่ง